สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงก็อยู่ที่สวนสัตว์บึงฉวากใช่ไหมถูกต้องนะ แล้วก็นี่เลยนะคะ วันนี้เรามาหาขวัญใจของหญิงนะคะ ซึ่งหญิงเองติดตามน้องตั้งแต่น้องยังแบบ ท้องเสีย น้องขวัญนะคะ น้องได้รับการดูแลอยู่ที่นี่สวนสัตว์บึงฉวาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องขวัญกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้น้องเขาอะ จะ ใหญ่ขึ้นมากแค่ไหนแล้วนะคะ มา ทุกคนคะ ทุกคนคะ ตอนนี้น้องขวัญกำลังกินนมอยู่นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่เป็นพี่เลี้ยงที่คอยดูน้องขวัญนะคะกำลังป้อนนมน้องอยู่ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยนะคะ ติดตามมาตั้งแต่ตอน น้องยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้น้องก็เริ่มโตแล้วนะคะ แต่ก็ยังถือว่ายังเล็กอยู่ดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่คนเยอะเพราะว่าเป็นรอบที่ให้เข้าชมพอดีนะคะ ตอนบ่าย 2นะคะ
ถ่ายรูปกันลูก ตกใจมาตรงนี้นะไอแอร์หน่อย ถ่ายรูปถ่ายรูป
นั่งถ่ายได้เลยนะครับ ถ่ายได้เลยครับ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ปู่หลายแทง ซึ่งเป็นเสือโคร่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยอายุ 19 ปีแล้วนะคะ ถ้านับเป็นอายุของมนุษย์นะคะหูเป็น100 ปีเลยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ย ปู่ลายแทงนะคะ ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง โรคไตวายเรื้อรัง ไม่สามารถลุกขึ้นยืนเดินหรือว่านั่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยมาดูแล้วก็พลิกตัวอยู่ตลอด แต่ที่หญิงอยากจะบอกนะคะก็คือได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆนะคะที่ดูแลนะคะ คือตอนนี้เนี่ยในการรักษาหรือว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าพวกยาหรืออาหารเนี่ยที่เกี่ยวกับโรคไตนะคะ ก็ต้องใช้เยอะเลยต้องใช้งบประมาณในการดูแลเยอะเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงอยากที่จะเชิญชวนนะคะ แฟนๆนะคะไม่ว่าจะจังหวัดใดก็แล้วแต่นะพี่นุ่นนะสามารถมาเที่ยวที่สวนสัตว์บึงฉวากได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาให้กำลังใจมาหยอดตู้มาดูแลนะคะ เพื่อเป็นการบำรุง
ค่ะที่นี่นะคะ
นะคะบำรุงสวนสัตว์ที่นี่นะคะ
สวนสัตว์บึงฉวาก
ก็จะได้มีงบประมาณในการดูแลสัตว์ป่วย
สัตว์ที่ป่วยอยู่
นะคะ หรือว่าพี่ๆอยากจะเชิญชวนอะไรหรือฝากอะไรไหมคะ
ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับสำหรับท่านใดที่จะมาชมน้องขวัญนะครับ ก็มาชมได้ทุกวัน แล้วก็แวะมาเยี่ยมปู่หลายแทงได้ตรงนี้นะครับ
อ๋อ มีช่วงเวลาในการเข้าชมไหมคะน้องขวัญ
ครับ น้องขวัญตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปครับ
ตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปนะคะก็จะได้มีโอกาสได้มาดูแบบใกล้ชิดนะ
ใช่ครับ ครับ
แล้ว
คะ
ใช่ครับ
สวนสัตว์เปิดกี่โมงคะ
เปิด 8 โมงครึ่งครับ ถึง 4 โมงครึ่ง
อืม
ครับทุกวัน
แล้วถ้าคนต่างถิ่นเนี่ย
ครับ
อย่างหญิงเนี่ยมาจากกรุงเทพอย่างเงี้ย
ครับ
มาเดินเที่ยวชมทั้งวันหมดเวลาแล้ว
ครับ
สามารถพักตรงไหนได้ใกล้ๆตรงแถวนี้ไหม
มีบ้านต้นไม้ครับ รีสอร์ทอยู่ใกล้สวนสัตว์เลยครับ อยู่ติดเลยครับสามารถ
อ๋อใกล้สวนสัตว์เลยนะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเนี่ยนะคะใครที่เป็นคนต่างถิ่นก็ มานอนตรงนี้ได้
ใช่ครับ
แล้วก็มาเที่ยวตรงนี้
ครับ
นะคะ มาให้กำลังใจกับพี่ๆทีมงาน
ครับผม
นะคะ พี่ๆที่ดูแล แล้วก็รวมถึงที่นี่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอให้หนูแข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ สุขสนุกสนานร่าเริงนะ แล้วก็เป็นขวัญใจของแม่ๆพ่อๆทั่วประเทศเลยนะคะ น้องขวัญ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ดูแลทุกท่านด้วยนะคะ ที่นี่ค่ะสวนสัตว์บึงฉวากนะคะ ถ้าใครนะคะอยากที่จะมาดูน้องขวัญหรือว่ามาดูนะคะที่นี่นะคะสวนสัตว์ที่นี่นะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ ที่บึงฉวากนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้หญิงขอขอบคุณฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสวนสัตว์ที่เชิญหญิงให้มาเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์ นอกจากน้องขวัญก็ยังมีสัตว์อีกมากมายให้เราได้เดินชมนะคะ หรือท่านใดอยากบริจาคอาหารโรคไต น้ำเกลือ และแผ่นรองซับไซส์ใหญ่ไว้ให้ปู่ลายแทง ก็ตามที่อยู่ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ